อ้าวสวัสดีครับ วันนี้มีประสบการณ์บารมีหลวงพ่อยอดมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว เนื่องจากลูกสาวเขาไม่สบายไปโรงพยาบาล อ่า เดี๋ยวเริ่มครับ ว่าไงนะ ลูกสาวไปโรงพยาบาลเหรอ
ไม่ใช่มันคลอดมา
อ๋อ สมัยคลอด
ใช่
คลอดเป็นไง
คลอดมา <coughs> คลอดมาตัวเท่าขวดเอ็มร้อยนี่นะมั้งไปอบอยู่ไอ้โรงพยาบาลสระบุรีหมอ
เป็นไง น้ำหนักน้ำหนักได้ชั่งไหม
ช่างดิเจ็ดกรัม
ฮะ
เจ็ดกรัม
เด็กไม่ถึงกิโล
อืม
โอ้แล้วมันจะรอดได้ไงอ่ะ
อ่ะไปที่หลอดทุกวันเนี้ย
อ๋อเหรอ แล้วมันทำไงถึงรอดอ่ะ
อ่ะก็หลวงพ่อยอดไปบนหลวงพ่อยอด
อ๋อ ไปบนหลวงพ่อยอดไว้
พระป่าห้าพระป่า
บนบนบนว่าไง
พระป่าห้ากอง
ไม่บนว่าไงบนว่าขอให้รอดปลอดภัย
ใช่ขอให้รอดปลอดภัย
อ๋อ อ้าวแล้วแก้บนด้วยอะไรอ่ะ
พระป่าไง
อ๋อพระป่าพระป่าประจำปี
อืมห้าพระป่าห้ากอง
โอ้ห้ากองห้ากองก็ถือว่า
อืม
อย่างเราไม่มีฐานะ เราก็โอเคอะเนาะ
อืมห้ากองเพิ่งไปทอดไม่ได้ปีเดียวเนี่ย
อืม อ๋อบน บนบานว่าขอให้ลูกได้รอดปลอดภัยหายป่วย
เออให้หายรอดมามันรอดมามันไม่กินนมนะออกมาทีแรกแรก
โอ้นมนมก็ไม่กิน
อืม
ก็ต้องนมกินนมกระป๋องกันเนี่ย
ไม่เขาให้สายทางสายยางไง
โอ้ ให้นมทั้งสายยางเลยเจาะโอ้เด็กเกิดใหม่เนี่ยนะ
หมอ หมอเขา เออแรกเกิดอะ
เออเพิ่งรู้อ่ะ
หมอเขาก็โทรมาว่าให้ทำใจ
โอ้ทำใจแล้ว
ไม่กินนม
ก็เลยบนบานหลวงพ่อมา
เขาไปจุดธูปบอกหลวงพ่อว่าให้มันกินเนาะให้มันหายวันหายคืนให้มันโตวันโตคืน
อืม หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอเรานี่เนาะ
อืม
อืม
โอ้อะไรมากัดติด
โอเคครับ อีกหนึ่งเรื่องราว
มันก็ มันก็หายมาอยู่เป็นอีหลอดทุกวันนี้ไม่เห็นเลยนะเจ็ดเจ็ด
โอเค ทุกวันนี้รอดปลอดภัยได้ผัวมีลูกแล้ว เออเพราะบารมีหลวงพ่อยอด โอเคครับ ขอบคุณครับ
เขาไม่ใช่หลวงพ่อยอดมันได้